ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Pandonia Arena นะครับ ซึ่งเกมนี้มาในแนว Action Shooting มุมมองบุคคลที่ 3 นะครับ แล้วก็เกมนี้มีระบบ NFT ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครเนาะตัวละครในเกมนี้ก็จะมีหลากหลายครับ มีความสามารถที่แตกต่างกันไปรวมถึง skill ด้วยนะ นอกจากนี้ก็จะมีระบบ Play to Earn ด้วยนะครับ ก็คือเล่นแล้วเราจะได้รับเหรียญเจ้านี่มานะครับ ซึ่งไม่ต้องเติมเงินก็สามารถที่จะได้รับฟรีด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครซื้อตัวละคร NFT อ่ะมันก็จะได้รับรางวัลที่มากกว่านั่นเองครับ ส่วนของการเล่นจะมีทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีระบบคว้าดาวครับ คือเราไปเก็บดาวมาแล้วไปโหลดใส่ตัวของ rocket หรือว่าจรวดนั่นเองครับ ฝ่ายไหนทำได้มากกว่านะครับ ก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ส่วนต่อมา Battle Royale ก็นะเป็นแนวพิมพ์นิยมไปเรียบร้อยแล้วครับ เอาชีวิตรอดให้ได้เป็นคนสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ อีกอันหนึ่งคือ Big Boss นะครับ ผู้เล่นหลายคน อันนี้คือมันจะมีบอสเกิดขึ้นมานะครับ ใครสร้างความเสียหายให้บอสได้มากที่สุดก็จะเป็นคนชนะนะครับ แต่ว่ามันยิงกันได้ด้วยไง เราอาจจะแบบไปฆ่าคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยตัดกำลังเขาทำได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Big Boss เดี่ยว ซึ่งอันนี้ก็คือจะเหมือนเมื่อกี้เลย คือเน้นทำคะแนนที่บอสเป็นหลัก แต่ว่าศัตรูที่เราเจอคนอื่นนะครับ มันจะเป็น AI นะครับ จะไม่ใช่ผู้เล่นอื่นเนาะ ส่วนการเล่นกับเพื่อนเนี่ยยังไม่มีในขณะนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยเลือกโหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยกดเล่นปั๊บมันก็จะทำการหาห้องเลยนะครับ จะยังไม่มีการสร้างห้องหรือว่าชวนเพื่อนมาเล่นแต่อย่างใดในขณะนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศการเล่นให้ดูกันละกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นโหมดคว้าดาวให้ดูก่อนเลย เอาล่ะเริ่มได้นะครับผมโอ้ยมันมีของให้เก็บเยอะแยะเลยก็เก็บไปบ้างนะครับ นี่เห็นไหมมีเลเวลด้วยนะ แล้วก็มีดาวนะครับ ดาวนี้เราต้องเก็บแล้วก็เอาไปปล่อยเนาะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเขาวางระเบิดอ่ะผมก็วางบ้างดินี่อ่ะบาซูก้ายัดหน้าไปมีฮิวด้วย เดี๋ยวผมวางระเบิดก่อนไม่ใช่ระเบิดจรวดแต่ไม่น่าจะโดนเลยเพราะเขาอยู่ไกล จะตายแล้วนิดเดียวผมเก็บดาวไป แล้วจรวดอยู่ไหนเอาอยู่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องไปปล่อยที่จรวดนะครับ แต่ว่าตรงจรวดนี่น่าจะเดือดอยู่ครับ คนเยอะ ผมจะไปวางระเบิดไม่ได้เลยสินะเนี่ยโอ้มันวางระเบิดกันโอ้ยมันยิง missile ใส่หน้าผมเกือบแตกเลย โอ้ยจะไปฮิวได้ปะเนี่ยเนี่ยครับค่อยๆเก็บดาวดาวมันเกิดที่เดิมครับ แต่ว่าต้องเก็บพลังด้วยไงอันนี้นี่เอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน เอาเลือดด้วยเอาเลือดด้วย จะไปโหลดตัวดาวได้ปะเนี่ยถามจริง <laughs> ศัตรูอยู่เยอะกันขนาดนี้โอ้ใครปาระเบิดวะผมปาบ้างไม่รู้ระเบิดใครเป็นระเบิดใคร ต้องรีบเก็บดาวนี่ไงดาวเยอะด้วยไอ้นั่นก็มาละไอ้นั่นก็มาละ ขึ้นด้านบนดีกว่าวะมีคนซุ่มสไนอยู่ด้านบน เร็วๆโหลดดาวโหลดดาวเร็วโหลดดาว โอ้โห นี่ไงคนนี้ไงจะโหลดดาวโหลดไม่ทันเจอคนนี้สอยต้องไปเล่นไอ้คนนี้ก่อน ไม่งั้นเราเล่นลำบากไงแล้วเวลาใกล้หมดแล้วด้วยเวลาต่อรอบใช้เวลาไม่นานนะครับ นี่ยิงมันยิงมันโอเค เก็บดาวแล้วผมก็โหลดเลย ต้องระวังศัตรูครับ เอ้ยใจเย็นเดี๋ยวโดนกันเองป่ะโดนกันเองป่ะไม่รู้เร็ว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 10 ดวง10 ดวงโอเค 10 ดวงแบบนี้ชอบเลย เอ้ยใจเย็นดิ นี่ระเบิดไปโอ้หมดเวลาก่อนเฮ้ยมันนะมันมากเลยโอ้ผมโหลดไป10 ดาวโอ้เมื่อกี้เกือบไม่ได้แล้วนะครับอีกนิดเดียว เดี๋ยวโหมดต่อไปนะครับจะเล่น Battle Royale ให้ดูกันละกันนะฮะอันนี้คือเล่นห้องละ10 คนนะไปเลย โอเคเริ่มเกมได้นะครับก็เดี๋ยวเอากล่องก่อนเลยกันละกันครับมันจะทำให้เราได้ตัวของเลเวลไงกล่องอ่ะอันนี้มันยิงกันแล้วผมก็ยิงกันบ้าง มีคนยิงผมจากด้านบน อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวโอ้โดนข้างบนอีกแล้วแตกแน่เลยใครยิงโอ้โหใครยิงผมจากด้านบนวะ จบอย่างรวดเร็วที่อันดับ8 <laughs> เฮ้ยแต่มันก็ได้รับรางวัลเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะอันดับไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเล่นใหม่อีกสักรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับคือมันไวมากจริงๆอ่ะเล่นแป๊บๆคือแบบล่วงแล้วอ่ะไวจริงๆโอเคครับมาดูอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันครับถ้ารอบนี้แพ้ก็ช่างมันแล้วนะเพราะว่ารู้สึกมัน hardcore อยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแตกหนึ่งครับผม ได้ของเลยนะจากคนเนี้ย เอาของก่อนเอาของก่อน ระเบิดใครเป็นระเบิดใครไม่รู้มัวซั่วไปหมดเฮ้ยเติมเลือดด้วย โอเค3 combo 3 combo ครับผมคราวนี้ skill ผมเยอะแล้วแต่ว่าผมโดนหลอยอย่างเดียวเลยเนี่ย บาซูก้าอัดหน้าดิ โดนไหมไม่รู้อ่ะ ถอยก่อน ของอย่างเยอะอ๋อเหลือคนเมื่อกี้คนสุดท้ายแล้วนี่ ถ้าอย่างนั้นก็เก็บพลังรัวๆเลยดิ โอ้ยทำไมเก่งจังวะ ทำไมเก่งจังอ่ะถามจริง โอเคกว่าจะชนะกับเขาได้คือมันเป็น Battle Royale ที่ไวมากเพราะว่ามันมีแค่ไม่กี่คนอะเนาะ10 คนเองอะ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ที่หนึ่งนี่ได้รับรางวัลเยอะเหมือนกันนะดูดิเยอะมากเลยอะ เอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะไปเล่น Big Boss ดูนะครับเป็นผู้เล่นหลายคนเนาะจะได้มันๆไงถ้าเกิดยิงคนเดียวไม่รู้จะมันหรือเปล่า โอ้โหดูบอสดิ คือบอสแบบว่า skill แพรวพราวมากอะ เอาดิจัดบ้างดิ บาซูก้าไม่โดนอีก เราต้องระวังคนยิงด้วยเพราะมันยิงกันโดนด้วยนะแมตช์นี้นะยิงกันโดนด้วยเห็นปะอันนี้แล้วแต่เราเลยครับเราจะฆ่าคนหรือว่าเราจะยิงบอทแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ map เนี้ยมันค่อนข้างกระตุกครับกระตุกแบบเยอะเลยอะ frame rate มันร่วงรัวๆรัวๆเลยเอ้ยมันโดดมาใส่ใครวะ ไม่รู้โดดใส่ใครผมถอยก่อน ไปไหนละ อย่ายิงโอ้โห ผมจะตายแล้วเลือดเหลือแค่นิดเดียวอะ โอ้โหมันทุบทีเดียวศัตรูตายกันลืมล่ำลืมล่ำเลยอะ ผมว่าผมเก็บยาเก็บของก่อนดีกว่าไหมเพราะว่าตายแล้วมันรอนานกว่าจะฟื้นอะ ใส่รัวๆบาซูก้า ใครที่หนึ่งว่ายิงมันก่อนดิ ใครเห็นใครเลือดน้อยผมว่าเอาเลยดีกว่า <laughs> ถึงแม้ว่าด่านเนี้ยมันจะยิงกันได้แต่เขาไม่ยิงกันนะเว้ยเขาไม่ค่อยยิงกันเลยอ่ะ เห็นป่ะเขาไม่ค่อยยิงกันเลยเนาะ โอ้ยสงสัยคนไทยเล่นน้อย <laughs> เราเล่นไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันก็ตามที่เห็นนะฮะคือคะแนนผมค่อนข้างแย่เลยครับได้ที่6นะฮะก็อาจจะปืนไม่แรงหรอมั้งไม่เป็นไรครับช่างมันครับผม นอกจากของรางวัลที่เราจะได้รับจากการเล่นแต่ละแมตช์แล้วนะครับมันจะมีตัวของภารกิจประจำวันด้วยนะแต่ว่า มันทำยากไปนิดนึงในบาง quest เช่นอันเนี้ยผู้เล่นที่ถูกฆ่ากลางอากาศหมายความว่าเขาต้องกระโดดใช่ไหมหรือไปเหยียบแท่นให้ตัวเองโดดสูงแล้วเราต้องฆ่าเขาให้ได้อะซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดเราทำได้นะครับ6 quest เราก็จะได้รับตัวของโทเค็นของเกมนี้ไปด้วยนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าสายฟรีก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับแต่ว่ายากไปนิดนึง ส่วนพวกอาวุธต่างๆที่เราได้มาเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนให้ตัวละครหรือว่าจะอัปเกรดก็ได้นะดูด้านซ้ายตรงนี้เห็นไหมมันมีคำสั่งตัวละครอยู่นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีการเปลี่ยนตัวละครด้วยนะอัปเกรดได้ด้วยเห็นไหมครับคือมันทำได้แทบจะทุกสิ่งอย่างเลยครับอัปเกรดตัวละครเปลี่ยนตัวละครนะฮะแล้วก็เปลี่ยนปืนนะครับเปลี่ยน skill ทำได้หมดอัปเกรดได้ด้วยเดี๋ยวสาธิตการอัปเกรดปืนให้ดูแล้วกันสมมติผมชอบปืนนี้มากอะไรเงี้ยผมก็เอาปืนอื่นมาเป็นวัตถุดิบเขาพอเข้าใจอะเนาะแล้วมันจะมีอัตราความสำเร็จอยู่ด้วยนะครับคือที่ยิ่งเราตีบวกไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีอัตราความสำเร็จที่ต่ำไงอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับก็อาจจะใช้จำนวนปืนที่มากขึ้นเพื่อที่จะดันให้เปอร์เซ็นต์เป็น100ก็ได้ส่วน skill ก็เช่นเดียวกันครับแต่ละตัวละครจะติดตั้งได้2 skill เนาะถ้าเกิดว่าเราอยากจะอัปเกรดก็เหมือนกันครับเหมือนปืนเลยไม่ได้แตกต่างนะครับไม่ได้แตกต่างเหมือนกันเลย สำหรับปืนกับ skill เนี่ยเราได้ฟรีจากการเล่นอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้ตัวละครเนี่ยเราไปที่ระบบ NFT นะครับสามารถซื้อได้นะก็คือเราสามารถที่จะกดตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีบอกว่าเอ้ยต้องใช้20มงกุฎแล้วมงกุฎไปซื้อที่ไหนดูด้านบนมันมีตัวบวกอยู่เรากดบวกได้เลยมันจะพาไปซื้อใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้คือจ่ายเงินอย่างเดียวยังไม่มีการผูกกับตัวของ wallet ใดๆนะครับณตอนนี้นะในอนาคตเขาจะมีแน่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเพราะนั้นถ้าเกิดจะซื้อตัวละครที่เป็น NFT ก็คือสามารถจ่ายเงินซื้อได้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีตัวละครที่ค่อนข้างหลากหลายซึ่งตัวละครเนี่ยมันจะมี skill ไม่เหมือนกันด้วยนะแล้วก็พวก status อย่างเช่น HP ความเร็วอะไรเงี้ยมันจะไม่เท่ากันด้วยนะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับขอให้โชคดีสุ่มได้ตัวละครที่เราต้องการกันแล้วกันนะฮะแล้วมันก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะเช่นการจับฉลากอันนี้ก็คือจะใช้เพชรเขียวซึ่งเราก็ได้จากการเล่นอยู่แล้วแต่มันได้น้อยหน่อยถ้าเกิดอยากได้เยอะก็เติมเงินได้นะกดตัวบวกเลยเดี๋ยวมันพาไปเติมอะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างก็จะมีทั้งปืนมีทั้ง skill แล้วก็พวก item ต่างๆลองดูกันแล้วกันนะส่วนร้านเนี่ยมันจะรวมไว้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพวกแพ็กเกจต่างๆที่เราต้องใช้เงินในเกมเติมอะไรเงี้ยใช้เพชรเขียวซื้อใช้เงินในเกมที่เป็นทองซื้ออะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าเราสามารถซื้อตัวละครได้ด้วยนะแต่ว่าต้องใช้เงินเยอะนิดนึงครับคือ 50,000 อะไรเงี้ยเนาะ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้นะครับก็จะอยู่ด้านขวาตรงนี้นะที่เป็นรูปฟันเฟืองนั่นเองนะครับมันมีอะไรบ้างนะฮะก็จะเห็นว่าเรื่องของการโจมตีเนี่ยมีทั้งการให้เกมมันยิงอัตโนมัติ หรือเราจะยิงเองก็ทำได้นะครับทำได้ทั้งคู่ แล้วก็จะมีพวกแบบว่าการเปลี่ยน user interface นั่นเองว่าจะให้อะไรอยู่ตรงไหนสามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็จะมีภาษานะครับซึ่งท่านผู้ชมก็เห็นว่าเกมนี้มันเป็นภาษาไทยใช่ไหมเออนั่นแหละมันมีเปลี่ยนภาษาตรงนี้ด้วย แล้วก็มีพวกข้อความแจ้งเตือนแล้วก็บัญชีนะครับ ซึ่งมันยังไม่มีเรื่องของการผูกกับ wallet ในขณะนี้ก็ได้เกริ่นไปแล้วใช่ไหมเออว่ามันยังผูกไม่ได้นะครับ ในอนาคตเนี่ยมันถึงจะทำได้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเล่นเกมแนวเดินยิงนะครับ มุมมองบุคคลที่ 3 แล้วก็มี NFT ด้วยเกมนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ในเรื่องของความสนุกแล้วก็ความรวดเร็วในการเล่นนะมันจะจบเกมได้ไวมากๆครับ แต่เรื่องของการสร้างรายได้อันนี้ไปพิจารณากันเองนะ